มาเดี๋ยวจะให้เซลล์บิ๊กไบค์ ลองขี่รถ small bike ของ Yamaha บ้างว่าความรู้สึกจะเป็นไง
ดูท่านั่งก็รู้แล้วดูดิ
ส่วนสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบแปด
ร้อยเจ็ดสิบแปดน้ำหนักตัว
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน
ประมาณเจ็ดห้าเจ็ดห้า
เจ็ดห้าน้ำหนักเจ็ดห้าสูงร้อยเจ็ดสิบแปดดูนะ legroom พอดีนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ช่วงมันยาวอะ legroom เลยพอดีจะไม่ชนแฮนด์นะฮะ ความสูงร้อยเจ็ดสิบแปดนะไม่ชนแฮนด์ต่ำกว่าแฮนด์ด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการขับขี่อัตราเร่งนะครับ การควบคุมรถสำหรับคนสูงเหมาะไหมยังไงขี่ไหวไหมขี่ได้ไหมเล็กเกินไปหรือเปล่ารอดูกันป่ะเดี๋ยวตามไปถ่ายมันด้วย และนี่ก็คือ Aerox ของเรานั่นเองจำกันได้ไหม Aerox ผมเองทุกคน จำได้ไหมคันนี้ ไม่ได้ถ่ายรีวิวอะไรเลยคันนี้ ไปฮะ สำหรับคนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดน้ำหนักตัวเจ็ดสิบห้านะฮะโดยประมาณ ดูซิว่าจะขับแล้วเป็นยังไงบ้างนะฮะ สวัสดีทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel แดงมิสทีนนะครับผมวันนี้อยู่ช่วง Red-ZinG นะฮะเป็นคลิปต่อเนื่องมาจากการ รับเจ้า Fazzio Yamaha Fazzio หนึ่งสองห้ามาเพื่อทดสอบ ขับขี่รีวิวนะฮะ อ่ะเรียบร้อย
ครับผม
สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีครับ
นี่อยู่กับเซลแบงค์ครับ
ครับผม
จากผู้ที่ใช้บิ๊กไบค์จนชิน
ไว้ กระสายจนชิน
อ่า วันนี้ลองมาจับเจ้าจิ๋วหลิว Yamaha Fazzio หนึ่งสองห้า ตัวใหม่ที่เพิ่งออก
รุ่นน้องเพิ่งคลอดเลยต้องเรียกว่าเพิ่งคลอด
เพิ่งคลอดน้องเพิ่งคลอดนะฮะ หน้าตาตะมุตะมิแบบนี้ เมื่อกี้ลองขี่มาละ
อ่า
อ่ะ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง เอาเรื่องกันการออกตัวก่อน
อาการออกตัวอ่าก็ด้วยระบบที่เขาเป็นในเรื่องของไฮบริดที่มีในเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้า
อ่า อืม
ช่วยในเรื่องของการออกตัว
อ่า
ถามว่าการออกตัวน่าเกลียดไหมไม่น่าเกลียดนะ
อ่า
ถือว่าออกตัวได้ smooth แล้วก็ลื่น
อ่า
อ่าตอบสนองทันในเรื่องการออกตัว
อ่า
ไม่มีกระตุก
ไม่กระตุก
อ่าอันนี้คือข้อดีของมอเตอร์ไฟฟ้าและก็ที่สำคัญตัวข้อดีของเขาก็คือในเรื่องของการช่วย
อืม
save น้ำมัน เพราะว่ามันจะใช้ในเรื่องของการปั่นไฟ
อ่า อ่า
นะครับแต่พอรอบเราเกินในระดับที่ความอ่าในความเร็วสูงหรือรอบสูง
อ่า
มันจะตัดไปใช้น้ำมันแทน
อ๋อ คือการออกตัวเนี่ย ใช้เครื่องไฮบริด
ใช่ครับ
มันก็เลยประหยัด
ถูกต้องฮะอันนี้แหละคือระบบไฮบริดของตัวรถพวกอ่าทางยามาฮ่าที่เป็นสูตรคิดขึ้นมานะครับก็คือตอนออกตัวจะใช้มอเตอร์ปั่นไฟ
อืม อ๋อ อ่า
อ่าแต่พอวิ่งในรอบที่สูงจะตัดไปใช้น้ำมันแทน
อ๋อ มันเลย smooth
ใช่แล้วก็จะ save ในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าค่าน้ำมันที่ว่าออกตัวตอนแรกเพราะรถที่กินน้ำมันที่สุดคือรถที่ออกตัว
อืม พลังงาน อ่า อ่าอันนี้พูดตรงกัน
นะครับ
อันนี้พูดตรงกันกับเซลล์โอมที่ศูนย์ยามาฮ่านู้น
อ่าก็จะประมาณนั้นนะครับ
อ่า
feeling
อืม
ถือว่าโอเค
อืม
ในเรื่องของอัตราเร่งต่างๆนานาผมมองว่ามันทำออกมาได้ดีกว่าแกน
อ่า
ที่มันทำออกมาได้ดีกว่าเพราะว่าด้วยตัวรถมันเบา
อ่า
เพราะแกนจะหนักกว่านี้
อ่า ใช่
อ่าอันนี้แม่งเบาเลยนะ
เบาเลย อืม
feeling แบบโยกรถอะ เนี่ย ดูดิมือเดียวยังได้เลย
เออ เออ
เนี่ยมันไม่เป็นไร
แล้วมันดีหรือมันไม่ดีรถมันเบาแบบนี้
ถามว่าข้อดีของมันมีไหมข้อดีมันคือหนึ่งคุณคุมรถง่ายครับ
อ่า
แล้วก็ใช้งานในเมืองอย่างผู้หญิงอ่ะอันนี้ผมบอกข้อดีเลยก็คือเหมาะแก่แม่บ้าน
อืม อ่า
หรือผู้หญิงคนใดหรือผู้ชายคนใดที่ตัวเล็ก
อ่าโอเค
นะครับผมมองว่ามันทำให้คุณใช้งานได้ง่ายขึ้น
อืม อ่า
ไม่ต้องเขย่งไม่ต้องอะไรและที่สำคัญนี่วางของได้ง่ายไง
อืม อ่าใหญ่วางเท้าที่วางเท้าใหญ่
อ่า นะครับมันทำให้การใช้งานของคุณอะสะดวก
อืม
แต่พอกลับกันนะครับคนที่ชอบรถซิ่ง
อืม
คนที่เอาไป modify
เออ
ผมบอกเลยว่าไม่ไม่ตอบโจทย์อย่างแรง
หงุดหงิด <laughs> หงุดหงิดมาก
นะฮะ เพราะว่าพอน้ำหนักมันเบาอ่ะ
ๆอ่า
แล้วด้วย fairing ที่มันต้านลมอ่ะ
อืม
คุณน่าจะรู้ พอโดนลมหนักๆเข้าให้อ่ะ
สายทีนี้
คุณโยกเลยนะ
ใช่น่ากลัว
คุณดิ้นเลยนะดึกๆๆเลยแล้วมันเป็นอันตรายมาก
สาย เซ็ตยังไงก็ไม่พอช่วงล่างอ่ะ
นะครับ ต่อให้มีกันสะบัดก็ไม่ได้อ่ะผมว่า
อืมเพราะมันออกแบบมาแบบนี้อืม
นะแต่ถามว่าถ้าใส่กันสะบัดช่วยได้ไหมมันก็ช่วยแค่หน้าไงแต่ถ้าโดนฟาดหลังแล้วลมมันฟาดเข้าตรงเนี้ยมันก็โยกเหมือนกัน
อ่า อ่าใช่ ใช่
นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นในส่วนของที่ผมมองว่ามันเบาเกินไป
อ่า
นะแต่มันก็มีข้อดีของมัน
อ่า
อ่าในในในต้องเรียกว่าในน้ำหนักเบาก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย
ในจุดประสงค์ที่เขาออกแบบมาอืม
ใช่ นะครับผม อ่ะ
ท่านั่งเป็นไงบ้างเมื่อยไหมอึดอัดไหม
สูงร้อยเจ็ดสิบแปด
อ่า
ตอนแรกปกติที่เห็นรูปร่าง
อ่า
นึกว่านั่งแล้วเข่ามันจะถึงนี่
อ่าจะติดพอดี
เพราะรู้สึกว่ารถมันเล็กมากเพราะตอนที่นั่งแกนก็รู้สึกว่ามันแคบ
อ่า อ่า
เพราะว่าแกนมีตรงนี้ขึ้นมา
อ่าใช่
นะครับแล้วก็ตรงช่วงเขาเรียกว่าที่พักเท้าของแกนมันสูงกว่านี้
อืม
นะครับเพราะถังน้ำมันแกนอยู่ข้างหน้า
อืม
อ่ามันเลยทำให้พักเท้ามันดูสูงแต่พออันเนี้ยมันเอาในเรื่องของที่เขาบอกว่าเหยียบสเปซเอาถังน้ำมันตรงที่พักเท้าออก
อ่า อืม ใช่
มาไว้ใต้เบาะเหมือนเดิม
ใช่
นะครับเลยทำให้คนสูงร้อยเจ็ดสิบแปด นั่ง อ่ะเดี๋ยวเอาตั้งขาตั้งคู่ก่อนจะได้เห็นแบบนั่งเต็มเต็ม แทบไม่ต้องออกเลย
เออเบาจัด
นี่นั่งลงไป ดูจากองศาขา
อ่าเดี๋ยวท้ายดูก่อนเดี๋ยวท้ายดูก่อน
นะครับ อ่าเป็นไง
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ ห่างเป็นแบบ ห่างเป็นครึ่งฟุตอ่ะ
อันนี้คือยังซ้อนได้นะ
ยังซ้อนได้อีกใช่
ไม่ได้ไม่ได้เหยียบออกมาเพื่อให้เห็นเป็นสเปซนะ
อ่า
อ่าอันนี้คือตำแหน่งคนนั่งขี่ปกติ
อ่า
นะครับแล้วก็คนซ้อนก็ยังมีที่นั่งอยู่
ใช้งานจริงเหลือ
ครับใช้งานจริงอันนี้เหลือๆคือวางของอันนี้อันนี้คือที่วัตถุประสงค์เขาน่าจะทำมาเพื่อนี่แหละ
ๆอ่ากระเป๋านักเรียนอ่าซื้อของตะจ่ายตลาด
วางของขนของง่ายกระเป๋านักเรียน ถ้าแบบแพ็คน้ำ
อ่า
ข้าวสาร
อ่า
อะไรพวกนี้นะครับก็ใช้งานได้
อันนี้สังเกตว่ามีตะขอมีตะขอสองสองอันเลยนะสองฝั่งเลยนะ
ก็เพิ่มในเรื่องการขนของมากขึ้นแต่จริงๆเอาตรงนะ
เออ ครับ
อ่าเอาแค่เอาแค่อันเดียวก็พอ
อ่า อ่า
ส่วนตัวนะมองว่าใช้แค่อันเดียวก็พอเพราะบางที
อืม เหรอเออมองต่างเว้ยเออ
มันขนหน้าหลังมันจะขนมาเยอะแยะ
เออแต่กูชอบกูชอบแขวนเยอะพลุงพลัง
นะ ข้างล่างมันวางได้อยู่แล้ว ไม่ต้องขนก็ได้นะ
เออ
ก็ประมาณนี้แล้วก็ส่วนในเรื่องของ U-Box
เออ
นะครับ ลึกอยู่
สิบสาม Pro Max ได้สบายๆอ่ะลองละ
เนี่ย แต่มันจะวางจะวางเป็นแนวนี้นะ
อ่า วางแนวตั้งใช่
แนวนี้เข้าไปนะครับ
ใช่
แล้วถ้าดูจากเนี่ยข้อมือมันลงได้
อ่า
ถ้ามือถือใหญ่ก็ตามฝ่ามือผมพอดีอ่ะเนี่ยไซส์ประมาณเนี้ยคุณเข้าหมดมือได้เลย
อ่า เท่าไหร่ห้าสอง ห้าสี่
ฮะห้าหก
ห้าหกอ่ะ คอมเมนต์บอกไม่เชื่อครับ คอมเมนต์บอกไม่เชื่อขอหลักฐานครับ
<coughs> แล้วก็ feeling นะครับ ในการใช้งานจริง ๆ การขับขี่
อ่า
ถ้าขี่เร็ว
อืม
ไม่แนะนำนะ
อ่า
อย่างที่พูดตอนแรกเลยคือคนขี่เร็วกับลักษณะแบบนี้ผมไม่แนะนำเพราะว่าด้วยตัวรถอะทรงมันทำมาให้มันเป็นการขับขี่ที่ง่าย
อ่า เห็นด้วยเห็นด้วยอืม อ่า
ถ้าคุณจะเห็นอ่ะขานั่งสบายแต่ถ้าคนตัวสูงมาขี่
อ่า
ผมบอกเลยว่าตำแหน่งแฮนด์ไม่ดี
อ่า อ่า
มันอยู่ต่ำนะครับ
อ่า
มันอยู่ต่ำเวลาคุณขี่ไปนาน ผมว่าคุณติดคุณจะนั่งอยู่เงี้ยนึกออกไหม
อ่า
มันจะไม่ได้มันจะไม่สบายแล้ว เพราะคุณต้องโน้มตัวลงมานั่งอยู่อย่างนี้
อ่า อ่า ใช่หมอบๆนิดนึง
กลายเป็นคุณจะหลังค่อมไปด้วยในตัว
ปวดหลัง เออ
นะครับ ถ้าส่วนใหญ่คนตัวสูงนะ
อ่า
มันจะต้องสูงกว่านี้นิดนึงเพราะมันต้องอยู่ประมาณระดับประมาณนี้
อ๋อ
มันจะนั่งสบาย
ถ้าคนตัวสูงรู้สึกไม่ค่อยสบาย แต่เนี่ยตอนขี่มาสูงร้อยหกสิบแปดแม่งพอดีเป๊ะ
ใช่
ไหลไม่ยก
อ่า ประมาณนั้น
กำลังดีเออ
นะครับ ก็แต่โดยรวมแล้วโอเค
อืม
นะ ก็แล้วก็ในเรื่องของพอมันย้ายมาอ่ะจุด U-box มันอาจจะเล็กลง
อ่า
ลองดูได้
อยู่บล็อกเล็กลงจริง แต่ก็ถือว่าเพียงพอนะ ต่อการใช้งานหมวกกันน็อกหนึ่งใบ เปิด เปิดหน้าได้
ใช่ แต่ถ้าถามเอาตรงแค่เนี้ยมันใช้งานได้แล้ว
อ่าใช่
เพราะว่าส่วนตัวจะไม่ค่อยชอบเก็บหมวกกันน็อก
อ่า
เพราะหมวกกันน็อกพอเราซื้อมาเราไม่อยากเก็บอย่างนี้แล้ว
เห็นเป็นรอยอะไรอย่างงี้อ่า
มันเป็นรอยอะไรเราก็แบกเก็บต่างหากอยู่แล้ว
ใช่
นะครับ อ่ะนี่ก็เหมาะกับการใช้งานอยู่แล้วน้ำมันนะครับ ในจำนวนของรถคลาสนี้
อ่า นี่ จี พี เอส
อันนี้ก็ติดอ่าเขาเรียกว่าเชื่อมมือถือง่ายขึ้นอีก
กล่องจีพี เอส มาเลย
สแกน คิว อาร์ Code เชื่อมได้เลย
อ่า อ่า
ไอ้นั่นแม่งจุดเชื่อมอยู่ไหนก็ไม่รู้
ต้องรื้อ เออไอ้นี่
<laughs> คุณอาจจะลองเล่นแอป แม่งไม่มีไม่รู้ว่าหาอยู่ไหน
<laughs> เออ
อันนี้ง่ายเลยสแกนคิวอาร์
ง่ายเลยเปิดมาเจอเลย
Code ใช่นะครับ
เบาะเป็นไง เบาะนุ่มไหม แข็งไหม ยังไง
ดี
มันกระชับดีนะ
ถือว่า
ความรู้สึกคือกระชับ
แล้วด้วยวัสดุที่ให้มา
อ่า
ไม่ลื่นนะ
ไม่ลื่น เออ ใช่จริง
นะครับนั่งง่ายตัวนี้
แล้วดูดูราคาแพงนะ หนังเบาะดูราคาแพงอ่ะ
ดูคล้าย ที แม็ก
เออคล้ายๆทีแม็ก
ผมให้มิติในเรื่องของการทำหนังคล้ายกัน
อืม อืม
นะครับ แต่ตัวหนังด้านนี้อาจจะใช้คนละเกรดแค่นั้นเอง
อ่า
เพราะว่าถ้าของ ที แม็ก ตัวหนังด้านนี้มันเป็น Alcantara
อ่า
และมูลค่ามันจะสูง
อ่า
นะครับ ก็ถือว่าโอเค แต่ตอบโจทย์แล้วแค่นี้ไม่ต้องทำมาก
อ่ะ ออปชันที่ได้มา stop start โอเคไหม
นะ
เมื่อกี้ใช้มา
ใช้งานดีตอบสนองไว
อืม
ตอนออกตัวรถก็สตาร์ททันที
ไม่งอแง
ไม่งอแง แล้วก็ไม่กระตุกนะครับ
อ่า
สามารถใช้ต่อได้ และที่สำคัญพอมันมาใช้คู่กับตัวไฮบริดเนี่ย
อืม อ่า
ตอบโจทย์แน่
ก็ยิ่งประหยัดไปใหญ่
ในเรื่องของการ save นะครับ save แน่นอน โอเคหมดอะโดยรวม ถ้าเอาเต็มที่เลย ใช้งานดี
อ่า
คุ้มกับราคารถเท่านี้
อ่า
นะครับ คุ้มค่าแน่นอน ถ้าเชียร์จริงๆนะ
อ่า
ไม่ติดเรื่องสี
อ่า
ตัว standard ก็พอ
คุ้มไหมกับค่าตัวห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาท
คุ้ม
คุ้มไหม
ถ้าซื้อไปใช้งานผมแนะนำว่าคุ้มนะครับ
อ่าติดบ้านไว้ใช้งานนะใช้งานแบบเบาๆอ่ะ
อ่า ใช่
ไม่ได้หนักหน่วงซิ่ง่โหด
ใช ไม่ใช่ว่าซื้อไปเพื่อ modify อะไรเงี้ยไม่ได้
อ่า ใช่
นะ และยิ่งต้องบอกว่าดูมันเป็นไฮบริดแล้วอ่ะ ผมมองว่ามันเสียดายเครื่อง
อ่า อืม
ถ้าคุณจะซื้อเพื่อ modify คุณขยับไปเล่นอย่างนู้น
อ่า
Aerox
อ่า Aerox งี้
NMAX XMAX อ่า
อ่า NMAX XMAX
คุณเล่นนั้นไปเลย ไม่ใช่ว่ามาซื้อไฮบริด
อ่า
แล้วเอาไป modify
เออเหรอ
มันไม่ได้ช่วยอะไร
เสียดายของนะ
ถูกต้องมันเสียดายของ
คือทำได้ไหมอาจจะเอาชุดข้างนิดหน่อย ให้มันแบบติดติดมือขึ้นหน่อย
ได้ได้เพื่อให้อ่า เพื่อให้ออกตัวไวขึ้น
อ่า
ก็เล่นได้อยู่นิดหน่อยนะครับ
อืม
ลองดูลองดูครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับ
อืม
อ่า ซื้อให้แฟนใช้งาน
อ่า
ซื้อให้แฟนไปเซเว่น
ซื้อให้เด็กได้ไหม เด็กติดมหาลัยไปขี่ไปมหาลัย
ได้หมด
อ่า
พี่แดงมีเด็กอยู่
เฮ้ย ผมซื้อรถเก๋งให้ผมรวย ไม่ซื้อหรอกมอไซค์
<laughs> แล้วก็อีกอย่างไฟหน้าคุณไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว
อ่า
นะครับสว่างอ่ะ
แอล อีดี
เปิดดูได้ อย่างที่เห็นกันเนาะ
แต่สิ่งที่ขี้เหร่คือยามาฮ่าจะหวงหลอดไฟทำไมทำไมไม่เป็น แอล อี ดี มาด้วยไฟเลี้ยวอะ
เขาอาจจะมีของแต่งรออยู่
ให้เสียตังค์เพิ่มอีก
อ่า อาจจะ
จะอยากขายของแหละยามาฮ่า
อาจจะเป็นเส้นแอล
อ่าตีหน่อยตีหน่อยเดี๋ยวหาว่าอวยตีหน่อย
อีดี ก็ได้ อ่า นะครับ
เออตีหน่อยหวงทำไมเนี่ยหลอดไอ้หลอดไฟมาอีกทำไมไม่เป็น
เหมือนเอ็นแม็ก
แอลอี
ไง
ดี
เหมือน เอ็น แม็ก ไง
เออเออ
ถ้าเห็นอยู่ถ้า เอ็น แม็ก อะที่เราเห็นกัน ไฟหน้าก็ แอล อี ดี
อ่า
ไฟท้ายก็ แอล อีดี
แอล อีดี ไฟเลี้ยวหน้า
พวกยังเป็นฮาโลเจนหรือไฟเลี้ยว
ฮาโลเจนหลอดไส้เหมือนเดิม
ไม่เข้าใจ
อันนี้ตีนะนะขี้เหร่นะยามาฮ่านะ
อ่า แล้วลูกค้าก็ต้องไปซื้อของแต่งที่เป็นแอล
เอ
อี ดี ใส่เองนะครับ
อ แล้วต้องมาขายของทีหลังอีก
เหมือนกันเหมือนกัน ไอ้นั่นก็เหมือนกัน Aerox ก็เหมือนกันนะ
อ่า
ก็ที่จริงถ้าทำมาแล้วก็ทำมาเลยดีกว่า
เออ นิดเดียวเอง
นะครับ
ซื้อใจลูกค้านะ
ใช่
ไหนๆก็ไม่มี เอ บี เอส ละ <laughs>
แต่พอมันไม่มีเนี่ยแหละ พอเราไม่ชินกับรถที่ไม่มี เอ บีเอส
เออ
เนาะ
อ่ะระบบเบรกที่บอกเมื่อกี้ ระบบเบรก ยู บี เอส ใช่ไหม
ใช่ไหม
ที่แยกการทำงานกระจายแรงเบรก
ยู บี เอส
ประทับใจไหม
โอเคนะ แต่ที่รู้สึก เหวออยู่พักหนึ่งก็คือพอลองลองแบบเบรกแบบสุดมือ
เออ อ่ากำสุดเลย
เพื่อให้ล้อหลังล็อก
อ่า
เบรกสุดเลยเพื่อให้ฟรีปื๊ดไป
อ่า
เหมือนมันคืนตัวไม่ทัน
อ่า
พอเราปล่อยเบรกหลังไปแล้ว
อ่า
เหมือนเบรกหน้ามันยังตึงอยู่
อ๋อ
พอปล่อยเบรกหลังล้อมาปั๊บปล่อยปุ๊บล้อหน้ามันกดปุ๊บลง
อ่า อ่า
มันเหมือนมีกระตุกอยู่ช่วงหนึ่ง
อ่า
ไม่รู้ว่ามีใครได้ลองดูหรือยัง เป็นเหมือนกันไหม
อ่า อืม
นะครับ ก็ลองดูก่อนแล้วลองมาแสดงความคิดเห็นดูว่า
อ่า
ได้ feeling เหมือนกันไหมแต่
อ่า
ยู บี เอส จากที่ลองกดดู มันทำแค่จากเบรกหลังนะ
อ่า
พอกำเบรกหลังปั๊บคุณลองกำเบรกหน้าดะ
อืมดึงไหม
คุณจะรู้ว่ามันจะดึง
ดึงเบรกหน้านิดนึง
ถอยหลังใช่
อืม
ดึงตามมือที่เรากดเบรกหลังเลย
อ๋อเหรอ
เหมือนกันเนี่ยดูได้เนี่ยเห็นนะ อันนี้ผมจะวางมือไว้เฉยๆแค่นี้นะ
อ่า
แล้วผมกดเบรกหลัง
อ่า
เห็นไหม
มีระยะนิดนึง
เนี่ยมันกระดิกเหมือนกัน
อ่า
อ่า แต่ถ้ากดเบรกหน้า
ไม่มีอ่า
เบรกหลังไม่กระดิกแล้ว คือระบบนี้คืออยู่ที่เบรกหลัง
อยู่ที่เบรกหลังอืม
นะโอเค คือการกระจายแรงเบรกแต่แล้วแล้วการขับรถจริงแนะนำให้ใช้เบรกหน้านะคะอย่าใช้เบรกหลังนะ
อ่า อ่า เบรกหลังไว้ชะลอพอ
เบรกหลังไว้เลี้ยงในเรื่องการชะลอความเร็วนะครับ
อ่า อ่า ขอตีอย่างหนึ่งนะอย่าชมเยอะ กระจกเนี่ยออกแบบให้มันเข้ากับรถสไตล์คลาสสิกหน่อยได้ไหม กระจกหูช้างโคตรเกะกะใหญ่ไปเริ่มเทิม ถ้าบอกเรื่องความชัดเจนโอเคยอม
ชัดเจน
อ่า โคตรชัด
แต่องศาไม่เหมาะกับส่วนสูงเหมือนผม
เออ อ่า
ผมนั่งไป
เออ
แล้วก็กี้ก่อนออกจากโชว์รูมมา
เออ
ปรับอยู่สองรอบ
เออ
คือเนี่ยสุดแล้วเนี่ย
อ๋อในสุดแล้ว
มันสุดแล้วมัน
แต่ยังมองไม่เห็น
มันขึ้นไม่ได้แล้วมันมันมองเห็นแค่ระดับนิดเดียวอ่ะ
ยัง อ่ะไม่ข้ามไหลว่านั่นเถอะ
เออเนี่ย
เออ
ฝั่งนี้ก็สุดแล้วเหมือนกัน
อ่านะนี่ก็ติเรื่องกระจกหน่อย
เนี่ย เห็นนะ
สำหรับคนสูงก็ไม่ไหว เพราะว่ามุมมองปรับยังแคบอยู่
ต้อง คือกลายเป็นว่าถ้าจะใช้กระจกข้างอ่ะ ถ้าในรถเดิม
อ่า
ต้องถอยหลังมาอีก แล้วก็ปรับมันลงมา
เอาการว่าไปมองใต้วงแขนแทน
ถูก
อ่า
มันจะต้องมาถอยหลังออกมา
ซึ่งปกติเนี่ยเราควรมองข้ามไหล่เรา
ใช่
แต่การว่าต้องอ่ะพอละอ่ะดูรถหลังนี่ อ้าแขน ดูใต้จักรแล้ว <laughs> อันนี้ยามาฮ่านะ ฝากไว้นะครับ เรื่องกระจกนะ แต่ถ้าใครจะไม่ worry จะถอดจะไปเปลี่ยนกันใส่กระจกแต่งก็อ่าว่ากันไป
อ่า แต่จริงนะ
อันนี้ติในส่วนของรถเดิมๆอ่าเออมันเข้ากับความคลาสสิกนิดนึง
เอาให้มันเข้ากับไฟหน่อยกระจกฟีโน่ก็ได้ กระจกฟีโน่ก็ได
เออ เอากระจกฟีโน่มาใส่ก็ได
้ ที่มัน้กลมๆอ่ะ
ไม่ต้องลงทุนเพิ่ม
อ่า แบบนั้นก็ได้ มันจะได้เข้ากับหน้าตาที่มันกลมๆห่น่อย
เออ ใช มันเข้ากับความคลาสสิกหน่อยปะโถ
นะครับ
เหมือนเอาบ๊อบมาเล่มาใส่เสื้อหนังไม่ได้ โอเค <laughs> ตามนั้นครับผม อ่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมเดลแบงค์
ก็ไม่น่ามีอะไร
อ่าคำถามสุดท้าย ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยซื้อไม่ซื้อ
ซื้อไม่ซื้อ
สำหรับคนที่ตัดสินใจจะซื้อรถอยู่แล้วสักคันหนึ่ง
ถ้าสำหรับคนที่ตัดสินใจซื้อรถเพื่อใช้งานง่ายๆนะ
ราคานี้ อ่า
ผมบอกว่าใช้งานง่ายๆ
อ่า
ซื้อเถอะ
ซื้อเลย
คุ้ม นะครับ
นะ
ประหยัดเหมือนแกน
อ่า
แต่ราคาค่าตัวถูกกว่าแกน
อ่า
นะครับ ก็ซื้อเถอะ
อ่า
แต่ถ้าใครชอบทรงแกน อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้คือความชอบของเรื่องทรงมันเราไม่ว่ากัน
อ่า อ่า อ่า
แต่ถ้าในเรื่องของงบประมาณ
ความคุ้มค่าเรื่องราคา
อ่า เรื่องในเรื่องของงบประมาณจำกัด
อ่า
ไอเนี้ยคุ้มมาก
นะ คุ้มมาก
โคตรถูก
เออ จริง เห็นด้วยอันนี้
คือเอาตรง ซื้อสดสบายมาก
เออ จริง ซื้อสดไป ไอโฟน เครื่องนึงอะ
เออ
มอไซค์คันนึงอะ
เห็นราคา iPhone สิบสี่ยัง
ยัง
ราคา iPhone สิบสี่เขาคร่าวๆมาแล้ว
อ่า
มีแต่ห้าหมื่น
อ่า ตัวท็อปเจ็ดหมื่น
พอกันอะเหมือนซื้อมือถือเครื่องนึงอะ
ใช่ iPhone เครื่องหนึ่งได้มอไซค์เลย
ใช่ นะครับ ก็ลองดูตัดสินใจดูนะครับลองไปชมตัวจริงได้
อืม อ่า
รุ่น standard มีกี่สีนะสี่
มีสี่สี
สีมิ้นท์
แดงเขียวมิ้น
อ่า แล้วก็สีเหลือง
สีเหลืองสี
สีดำ
ดำ
อ่า ส่วนตัวท็อปก็ดำเขียวกับเทาส้ม
ดำเขียวกับขาวส้ม เทาส้ม เออ
อ่า นะครับ ก็ประมาณนี้ เป็นอีกหนึ่งทางเลือก
อ่า
อ่ะลองดูลองดู
โอเค
แต่ถ้าชอบซิ่งก็อย่าลืม Yamaha Rider กับเกษตรนวมินทร์ครับ
ก็ซื้อรถแรงไปเลย จบๆไป เออ ไม่ต้องลุ้น จะแรงแค่ไหน จะพันซีซี จะเก้าร้อยไปซื้ออีบิ๊กไบค์เถอะ
ไม่ต้องไปโมให้เสียเวลา
อ่า
มันแรงด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว
ขับขี่สบายใจ
โอเคครับ ไป
อ่ะ โอเค ขอบคุณครับวันนี้เซลแบงค์
ครับ
วันนี้ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ มาแนะนำอย่างเดียว
ใช่ อยากลองด้วยแหละ คือส่วนตัวเองตอนแรกก็คิดว่าจะซื้อ
อ่า เออ
แต่ก็นะ เปลี่ยนใจแล้ว
ไปจบที่อะไร
ไปเอา N-Max แทน
ไปเอา N-Max แทน
อ่า ภรรยาชอบ
อ่ะงั้นเดี๋ยวรอ N-Max มาแล้วเดี๋ยวรีวิวอีกทีนึงใครอยากเห็นรีวิว
เดี๋ยว
N-Max ของเซลแบงค์แต่งอะไรบ้างใส่อะไรบ้างยังไงบ้าง เดี๋ยวพาไปดูกัน
คิดไว้แล้ว คิดไว้แล้ว
อ่า
เดี๋ยวรอทำก่อน
มันวางแผนไว้แล้ว มันแอบซุกเงินเมียไว้แล้วครับ เตรียมแต่งรถ
<laughs>
นะครับ อ่าโอเค
ไว้เจอกันไว้เจอกัน
วันนี้ขอบคุณเซลแบงค์ครับ สวัสดีครับ
ครับ
อ่ะ เรื่องราวโดยประมาณวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ เอ่ออยากจะรู้ feeling นะครับ การขับขี่นะครับ จากปากคนตัวสูงๆบ้างนะครับ ว่าใช้งานได้ไหมนะฮะ สำหรับเจ้าจิ๋วหลิวคันนี้นะฮะ Yamaha Fazzio หนึ่งสองห้า นั่นเองนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะฮะทุกท่านนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ กดสั่นกระดิ่งด้วยอย่าลืมที่เราลงคลิปใหม่ทุกครั้งจะได้ไม่พลาดชมกันนะทุกคน อยากดูรีวิวไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์มาเหมือนเดิมนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ